ลางสังหรณ์เมื่อตอนวันลอยกระทงสายน้ำไหลเชี่ยวไหลส่งกระทงสองเราแยกทาง กระทงเจ้านั้น ลงไปเหมือนใจมุ่งหวัง กระทงของพี่หลงทางลอยคว้างหาทางไม่เจอ ตั้งแต่วันนั้น พี่ก็กังวลไม่หายเฝ้าคิดทุกในหัวใจ กลัวใครเข้ามาแย่งเธอ กลัวพี่กับน้องแยกทางห่างกันไม่เจอ กลัวใครเข้ามาพรากเธอเหมือนดังกระทงหลง ทาง ลางร้ายวันลอยกระทง บอกเรื่องราวโดยตรงว่าความรักคงอับปาง เจ้าเปลี่ยนหัวใจ มีไม่สมใจมุ่งหวัง เหมือนกระทงลงทางอ้างว้างหัวใจลอยวน เพ็ญเดือนสิบสองที่ลงกระทงเดียวได้ ปีนี้มีหวานใจเคียงกายเหมือนใครหลายคน กระทงอ้างว้างลงไปกับสายน้ำวนเปรียบความรักที่มืดมนหาคน ร่วมทางไม่มี สวัสดีครับไชยา มิตรชัยครับ ลางร้ายวันลอยกระทง บอกเรื่องราวโดยตรงว่าความรักคงอับปาง เจ้าเปลี่ยนหัวใจ มีไม่สมใจมุ่งหวังที่เหมือนกระทงลงทางอ้างว้างหัวใจลอยวน เพ็ญเดือนสิบสอง ลงกระทงเดียวได้ปีนี้มีหวา นใจเคียงกายเหมือนใครหลายคน กระทงอ้างว้างและลงไปกับสาย มนเปรียบความรักที่มืดมน หาคน ร่วมทางไม่มี ขอบคุณมากนะครับ
ขอเสียงตบมือให้กับไชยา มิตรชัยสักครั้งหนึ่งครับท่าน
ครับและนี่ก็ศิลปินที่ไม่ธรรมดานะครับหลายรูปแบบสำหรับศิลปินที่ชื่อไชยา มิตรชัยไม่ว่าจะเป็นพระเอกละครหรือพระเอกลิเกพระเอกลูกทุ่งครับ
ขนจักรแลปวดบ้างไหม
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณเสียงปรบมือนะครับก็ดีใจแค่มองลงไปเนี่ยนะครับท่านหันหน้ามาทางผมแล้วผมยืนดูจากข้างบนเนี่ยนะฮะ บอกปรบมือเมื่อกี้นี้โหเห็นตบกันชื่นใจมากๆนะฮะก็
เป็นไงพ่อยกผมแต่ละคนเดินจะไม่ค่อยไหว
เสียงปรบมือและรอยยิ้มนั้นเป็นอานุภาพเป็นแรงใจให้กับนักแสดงได้อย่างดีมากขอกราบขอบคุณครับ
ครับ ยังไงยังไง
ให้สนุกกันอย่างนี้ทั้งคืนนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวพอหมดจากลิเกเนี่ยก็เดี๋ยวจะเป็นคอนเสิร์ตอีกนะครับก็อยากให้ทุกคนนั้นมีความสุขมากๆนานๆผมจะได้มาสักทีหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวคอยฟังข่าวดีนะฮะไม่แน่เดี๋ยวเราอาจจะได้กลับมาพบกันใหม่ที่นี่
ครับผม ติดต่อไปแล้วเดือนพฤศจิกายน
จริงป่ะ
ครับผม
เดี๋ยวพฤศจิกาเลยเนี่ยบอกแล้วเดี๋ยวต้องได้มาอีก
วันที่แปดครับวันที่แปดพฤศจิกา
อ๋อวันที่แปด ขอเสียงตบมือกับทางรัฐภาพสักท่านหนึ่งครับท่านเลย
ครับ
ใจดีมาก
ขอกราบขอบคุณครับเสียง ชโยร้องต้อนรับมาวันที่แปดยิ่งใหญ่กว่านี้อีกครับเพราะจะมากันให้หมดบ้านเลย
นี่จะมาเล่นลิเกหรือมาเที่ยวกันเนี่ย
ไม่ใช่แล้วแฟนคลับเราเข้ามากันไกลๆนะ
นี่มาจากกรุงเทพ
เขามาไกลแล้วนี่เขาเว้นไว้ทำไมอะเขาไม่กระเถิบกันเข้ามานี่ ฮะ
ก็ยังไม่แน่ใจว่าไชยาจะมา
มาเหอะมาไชยาต้องมารับงานแล้วไม่มาได้ไงมาดูใกล้ๆแล้วมาดูให้เห็นไส้ไชยาเลยแล้ว
ดูไส้เลยนะ ดูแค่ขนหน้าแข้งก็พอเพราะเวทีสูงเวทีสูง
สูงไงก็ต้องแหงนดูเดี๋ยวเมื่อย
ครับผม ครับเพราะเรามีคอนเสิร์ตด้วยไงเดี๋ยวต้องเล่นคอนเสิร์ตด้วย
ถ้าอย่างนั้นผมคงจะไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวยังมีคิวอีกมากมายเพราะว่าเตรียมเพลงสนุกๆมาด้วย
นี่รางวัลมาแล้วรางวัลมาแล้ว
ตอนนี้เป็นบรรยากาศของลิเกนะฮะก็อยากให้ทุกคนนั้นมีความสุขมากๆแบบนี้ครับอยากกรี๊ดกรี๊ดเลยครับ
แม่ไม่มีรางวัลข้างเคียงสักห้าบาทแล้ว
ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณมากเลย
ขอบขอบคุณมากนะครับ
โอ้เดินกลับที่ได้หรือเปล่าเนี่ย กินยี่ห้ออะไรเข้าไปเนี่ย เรียนนั่งรวมกันตาคนนี้เลยจะได้ไม่ต้องเดินหน้า เอามาแล้วเด็กมาอีกแล้วใช่ไหมโอ้โหเงินสะพัดเงินสะพัดไชยา
ก็เนี่ย ที่ที่ยังไม่ขึ้นไปร้องลิเกก็เพราะเห็นอยู่ไง
เนี่ยรับรางวัล
รออยู่
เนี่ยสองคนเนี่ยอนาคตไกลเนี่ย
ขอบคุณมากนะคะ
อนาคตข้างหน้าต้องเป็นยามแน่ๆเลยเนี่ยนอนดึกนะ โอ้โหเห็นไหมมีมีน้ำใจเห็นไหมเนี่ยให้ดีให้ดี เดี๋ยวคอหักเดี๋ยวจะไม่มี ใครให้เกาะกินอีก
ไม่กูก็ไม่ใช่แม่นาคพระโขนงซะด้วยดิ
อันนี้เห็นไหมพี่มีน้ำใจอุ้มหน่อยอุ้มหน่อย โอ้โห ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยเห็นไหม เห็นไหม
ว่าไม่ได้เห็นไหมเห็นเขาอย่างเงี้ยแต่เขาเป็นคนดีมีน้ำใจ
เห็นไหม ครับเขาเขาไม่เคยให้ทางบ้านต้องรับผิดชอบเลย
ทำไม
ส่วนมากเขาจะนอนแถวศาลพระภูมิมาเนี่ย อ๋อมาอีกแล้วมาอีกแล้วนี่แม่บ้านแม่บ้านแม่บ้านเออ
ขอบคุณมากนะครับ แค่นี้ก็ชื่นใจเลยครับขอบคุณมาก
เออพรุ่งนี้เล่นอีกคืนไหมเนี่ยที่นี่รางวัลดีแล้วเกิน
เอาเหอะเดี๋ยวจะคุยกันยาวก็หลายๆท่านที่มาในวันนี้นะครับขอให้มีความสุขมากๆใกล้จะสงกรานต์แล้วก็ปีใหม่ไทยจะเข้ามาแล้วนะครับสำหรับท่านที่ดื่มถ้าอดกันไม่ไหวจริงๆก็ดื่มกันไปเถอะแต่ว่าดื่มแล้วก็เล่นน้ำโปรดระมัดระวังด้วยนะครับผมเป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าเป็นศิลปินแล้วก็ช่วยประชาสัมพันธ์ในเรื่องวัฒนธรรมไทยด้วยนะครับช่วยกันอนุรักษ์ประเพณีไทยเอาไว้เพราะเคยมีนะฮะที่มาแล้วเนี่ยหนุ่มๆปะแป้งสาวไงแล้วพอเขาเอาจักรยานล้อมเขาเลยอะแล้วพอสาวๆไม่ยอมนี้ก็เกิด
ครับผม
ลวนลามกันก็มีนี่เห็นกับตาเลยนะครับเพราะฉะนั้น
ครับผม
ฝากเอาไว้ด้วยนะครับว่าช่วยกันอนุรักษ์ประเพณีไทยนะฮะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆรับชมลิเกก่อนครับขอบคุณครับ
ครับกราบขอบคุณในเสียงตบมือที่มอบให้กับไชยา มิตรชัยครับ
กษัตริย์สอดโคชสิงห์ เขาเลยยิงพยอง เพราะชอบสงครามตามถูกต้อง ผู้หญิงจึงมองว่าหญิง สตรีไม่พิก ส่ง พระไทยพะวง เรื่องดาบ สตรีจะหอมหรือเหม็นสาบ ก็เลือกรักดาบ เด็ดเดี่ยว ใช่เสแสร้งใช่ว่าแกล้งรำพัน แต่ที่พูดมานั้น เรื่องจริง ในนามของข้าพเจ้าคุณสิงห์ มีเสด็จพ่อก็คือเสด็จพ่อฟ้าละ เสด็จแม่นั้นเราไม่เคยได้เห็น
นี่
เรากำลังจะหาแม่ใหม่ให้กับพ่อ
กับคุณแม่จากนครราชสีมานะฮะ
ขอบคุณมากนะครับ
พร้อมด้วยพี่สาวจากโอ้โหขอบคุณแม่มากเลย แม่ที่ระวันทีหลังระวันไม่ต้องนะเมียรวย
เมียแกทำอะไรรวย
เมียทำงานเป็นกะ
โอ้โหนี่แสดงว่าทั้งกลางวันกลางคืน
ไม่ใช่ไม่ใช่กะโรงงาน
ไอ้ กะ
กะลี โอ้โหขอบคุณแม่แต๋วมากโอ้โห ขอบคุณแม่มากเลยนะ นี่เพิ่ง
ขอบคุณมากนะครับ
แม่จากสหรัฐอเมริกาไม่กลับแล้วสหรัฐ ห่วงดูไชยาแล้ว พร้อมด้วยแม่โจ้ แฟนคลับไชยาเขา ปีนี้คงมีข่าวดีสำหรับคนเสื้อเขียวนี้เพราะว่าปีนี้จะแต่งงานกับไชยาแล้ว
อ่ะไหนๆก็มาแล้วหันให้พวกสุรินทร์ดูหน่อยดิ
นี่ขนาดแม่ยืนบนโต๊ะแล้วเหรอเนี่ย
เดี๋ยวเราจะมีข่าวดีกันนะ
แม่ให้ดีเดี๋ยวล่วงแม่ เดี๋ยวจะเป็นอัมพาต โอ้โห เอาเดินเซเลย
เอ้ย แล้วเขามาไงลุงทงรองเท้าไม่ใส่มาเลยวะน่ะ หืม สิ
นึกว่าให้ยืมตังค์ พระองค์อย่าเดินเร็วเหมือนพระองค์เดินจูงหมาอย่างไง
คุณวอน
พะยะค่ะ
เราโคชสิงห์นั้นถูกเสด็จพ่อเลี้ยงมาแบบตามใจท่านรู้ใช่ไหมว่าสิ่งที่เราชอบที่สุดและเกลียดที่สุดคืออะไร
สิ่งที่พระองค์เกลียดเลยพะยะค่ะ
คืออะไรวะ
สิ่งที่พระองค์เกลียดมากที่สุดก็คือรัฐบาลพะยะค่ะ พระองค์ไม่ชอบรัฐบาลแต่พระองค์ชอบใต้ดินพะยะค่ะ
หมายถึงอะไรเนี่ยเลข
อย่าลืมนะแม่งวดนี้ศูนย์หนึ่ง
ให้อีกแล้ว
หลวงพ่อเกลี้ยงวัดกระเป๋าแห้งเขาให้มา ศูนย์หนึ่งศูนย์ เอาใหม่พี่ค่ะ สิ่งที่เราเกลียดมากที่สุดเป็นชีวิตจิตใจนั่นก็คือ
คืออะไรวะ
ผู้หญิงและก็เสียงพิณเสียงเพลงพะยะค่ะ
ไม่จริง พระองค์ไม่ได้เกลียดเสียงเพลง
แล้วพระองค์เกลียดอะไร
ถ้าพระองค์เกลียดเสียงเพลงจริงพระองค์จะร้องเพลงทำไม
ไอ้นี่เขาเป็นไข่เนี่ยเขาว่าพระองค์
ถูกแล้วสิ่งที่ เรานั้นเกลียดที่สุดก็คือเสียงพิณและเสียงเพลง
พะยะค่ะ
รวมทั้งสตรีด้วยเสด็จพ่อบอกว่าสตรีนั่นก็คือศัตรูของนักรบ
สตรี พะยะค่ะ
แล้วสิ่งที่ข้าพเจ้าโคชสิงห์ชอบและโปรดปรานเป็นที่สุดคืออะไรวะ
กะลีพระเจ้าค่ะ
ไอ้บัดซบมึงบอกได้ยังไงพระองค์ชอบกะหรี่ มึงรู้ไงกะหรี่เป็นยังไง
กะลีเป็น เมียมึงอะ
ยังเป็นกะหรี่เหรอ
ไอ้เหี้ยเด็กก็ยัง กะหรี่ปั๊บแม่พระองค์ชอบกะหรี่ปั๊บจากอำเภอบวกเหล็กใช่ไหมกะหรี่ปั๊บใช่ไหมพระองค์ชอบกะหรี่ปั๊บ
กะลีเมียมึงอะ
ทำยังไงกูจะถีบไอ้เด็กคนที่ทำนะ ตามไป
เฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้นเลย
เอาเรื่องจริงเรื่องจริงพระองค์ชอบอะไรมากที่สุด
เพลงดาเพลงทวนพระเจ้าค่ะ
เพลงดาบและเพลงทวนก็คือสิ่งที่เราชอบ
พะยะค่ะ
เฮ้ยแล้วในแผ่นดินเนี้ยยังมีใครอีกบ้างไหมว่าที่เก่งเพลงดาบมากกว่าข้าพเจ้าคชสิงห์
รู้สึกว่าจะไม่มีพะยะค่ะพระองค์เก่งที่สุดในแผ่นดินของเราแล้ว
โอ้ยยังมีคนหนึ่งว่ะขอทรงโปรด ผู้นั้นก็คือท่านราชครูวีรเสนพระเจ้าค่ะ
เก่งกว่าโหแน่นอน
ไปตามราชครูมาสิพระเจ้าค่ะ เบิกตัวท่านราชครูวีรเสนขึ้นเฝ้าเป็นการด่วน
ไปเบิกเนี่ยเขาอยู่ธนาคารอะไร
กสิกรไทย
บุญเอ๋ยบุญเพิ่ม พระเอกคนเดิม เฉลิมชัย
เฉลิมชัยมายังไงงานนี้เนี่ยฮะใครเชิญมา
วันนี้เฉลิมชัย มาหา พี่เอไชยามิตรชัย รักเฉลิมชัย พิมพ์เอ กดเอ รักไชยาพิมพ์บีกดชักโครก เฮ้ยดีเฮ้ยดี พอแล้วกูแต่งมาเท่านี้
ไอ้นี่ก็เอาอะไรมาเล่นก็ไม่รู้
ท่านราชครู ที่ข้าพเจ้าเรียกท่านมาในวันนี้ ท่านเป็นผู้ถ่ายทอดวิชาเพลงดาบให้กับเราโคชสิงห์ ท่านบอกว่าเรานั้นเก่งนักเก่งหนา แต่ชั้นไหนเลยไอ้ทหารชั้นปลายแถวแท้ๆมันกลับยกย่องให้ท่านได้เป็นหนึ่งเหนือข้าพเจ้า เพราะฉะนั้น ที่เราเรียกท่านมาในวันนี้ เรามาประลองฝีมือเพลงดาบกัน สู้กันแบบไม่ใช่ครูและศิษย์ สู้ให้รู้แพ้รู้ชนะ ถ้าใครพลาดก็ถึงกับชีวิต จะได้รู้กันไปเลย ว่าวีรเสนหรือว่าคชสิงห์ใครกันวะที่เป็นหนึ่งในแผ่นดินนี้
ขอเดชะ ข้าพเจ้าไม่สู้
ทำไมท่านถึงไม่สู้
เพราะว่าสู้ไม่ได้
ทำไมท่านถึงสู้ไม่ได้
เพราะไม่อยากจะสู้
ทำไมถึงไม่อยากสู้
เพราะว่าสู้ไม่ได้
ทำไมมึงสู้ไม่ได้
เพราะไม่อยากจะสู้
บังอาจ
สู้กันที่ราชครู มาปล่อยให้เขาต่อยยังไงแต่ถ้าเป็นผมนะจะสวนให้หงายท้องไปเลย
เหี้ยเถอะมึง
ยุให้เขาสู้พี่ค่ะ
ท่านราชครู ท่านก็น่าจะรู้ดี ตั้งแต่เล็กจนโต เราอยากจะได้อะไรก็ต้องได้ เมื่อเราเรียกท่านมาในวันนี้ให้จับดาบมาสู้มันยากตรงไหนวะ
เราไม่อยากจะสู้
ทำไมถึงไม่อยากสู้ล่ะ
เพราะว่าสู้ไม่ได้
ก็ทำไมมึงสู้ไม่ได้
เพราะไม่อยากจะสู้
มึงขัดใจกูเหรอฮะ ไอ้ครู
ทรพี พ่อโดนลูกต่อยหน้า
อย่านึกกันเนี่ย
กูจะฟ้องสรยุทธ
นั่งใจเต้น
ไม่มีบท
หลังน้ำตา
ไม่มีบท
ฟังลูกมันด่าเสียงดัง มันถึงที่สุด จะหยุดยั้ง กูแทบจะนั่ง ไม่อยู่ กูแทบจะนั่ง ไม่อยู่ อยากตัดหัว มึงให้กระเด็นเสียดายที่เป็นลูกกู
ไอ้ราชครูผู้เฒ่า มึงรู้เงา หรือไง หรือกลัวจะพลาดแล้วอาจจะอาย ให้ศิษย์ทั้งหลาย มันรู้ ถึงมึงจะมี ลายเสือง แต่มึง ไม่เหลือลายแล ว ให้มึงจงเก็บเขี้ยวแก้ว ไปกัดกับแมว หมาหมู ถึงกูเป็นศิษย์ มึงก็ต้องเสียว กูจะขอหักเขี้ยว มึงดู
สู้ครูไม่ได้อยู่แล้ว
มา
ตบมือได้ไหม ให้เฉลิมชัยแม่จ๋า
กูฉันเกลียดลิเกตอนนี้จังเลย
ตบมือได้ไหมแฟนเฉลิมชัยแม่จ๋า จะฟันตูดไชยาให้ดู โหแฟนมาอีกแล้ว ของใครกันแน่วะเนี่ย
มึงสู้กับกูก่อน
อ๋อศึกชิงนางศึกชิงนาง
เดี๋ยวให้ห้าสิบเดี๋ยวให้ห้าสิบบาทได้ไหม
มึงยังไม่รู้แพ้หรือชนะ มึงต้องสู้กับกูก่อน
ยังไงนะแม่จ้อเมื่อกี้ยังตอบรางวัลไชยาอยู่เลย
เดี๋ยวให้ห้าสิบพี่เอขอรับรางวัลหน่อย
นี่กะว่าถ้าพลาดจากไชยาต้องเป็นไก่แก้วใช่ไหมเนี่ยแม่โจ้ แม่นี่ใช้สองมาตรฐานแล้วเกิน อ้าวเฮ้ แม่ดูลิเกรู้เรื่องป่ะเนี่ยเขาเป็นลูกกับพ่อกันนะสองคนเนี่ย ยังไงพ่อไม่กล้าทำลูกหรอก เชื่อหนูสิ เพราะหนูเล่นมาทุกคืน โอ้โห อะไรจะโค
ไอ้วอนแล้ว
ไม่นะพี่ครับผม อย่าฆ่าแล้วจะโคพี่ครับ
ราชครู ไอ้วอนแล้ว
ไม่พี่ครับขอร้องแล้วอย่าละฮะ นี่ยิงซ้ำไปเลย แม่ คันไหนมั่งออกอุบลเนี่ยเดี๋ยวไปด้วย
ช่วงนี้ชี้นะ
มันไปยังไงวะเนี่ย
ช่วงนี้ชี้นะ ไชยาถูกต่อยและโดนยิงผู้ที่เกี่ยวข้องรับผิดชอบด้วยครับเจ้านาย
ว้าว เป็นยังไงพระองค์
ต่อยกูไม่พอยิงกูซ้ำอีก มึงขึ้นมาเลยไอ้วอน
ไชยาตายงานนี้งานหนักเป็นพระเอกแน่นอน <laughs> ทำดีมากไอ้บอล
แหมต่อยกูเสร็จแล้วจะหนีไอ้เปรตมึงขึ้นมาเดี๋ยวนี้
บอลเอ็งทำอะไรไว้ต้องเคลียร์ ไปเจิมหน้ามันทำไมอะ ไป ต้องเคลียร์ ชุดเยอะเหลือเกินนะมึงเนี่ย ไชยาเอาชุดละแสนห้า ของบ้านก็เป็นแสนนะ แสนจะโสโครก
กูไปเปลี่ยนชุดได้ไหมเนี่ย ที่ผายชุดนี้จะเป็นลมแล้วกูจะร้อนเหลือเกิน แล้วเมื่อเย็นมามืดเลยแม่ลิเกเราไม่มีหลังคาฝนตกเราก็ต้องเลิก และเป็นเฮียและป่องซะแล้วเนี่ย
ไป ต้องเคลียร์ทำอะไรไว้อะ มีแห่ด้วยมึง
ไอ้ทะลึ่งเดี๋ยวถ้ามึง
มาห้ามไว้ทำไมฮะ
อันแล้วจะเดินไปไหนล่ะ เดินไปคลองถมนะ ยืนอยู่กับที่บางสิผมเดินตั้งแต่ฉากแรกในใครดำบวนไปข้างหนึ่งแล้วเนี่ย
บอกกูมาว่ามึงจะห้ามกูทำไม
เห็นเวทีฟากเดินจังเลยแกเนี่ย เฮ้ยตกลงปีพาดเรามีแค่นี้ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวขากลับสนุกแอร์ไม่ติดอีกแล้ว
เปิดประทุนไง
ร้อนไปตู้กับข้าวเลย ขอเดชะกำฉันห้าพระองค์เนี่ยไม่ใช่ว่าจะทำร้ายพระองค์ไม่ใช่ค่ะ คือว่าเพียงแต่เตือนสติสักนิดหนึ่งไม่ใช่ค่ะ
เมื่อเตือนทำไมในเมื่อวันนี้เราบอกแล้วไงว่าสู้กันไม่มีครูไม่มีสิทธิ์ใครพลาดท่ามันก็ต้องถึงชีวิตสิวะ
คือว่าตอนนี้ ยังไงพระองค์ก็ต้องฆ่าราชครูอยู่แล้ว